บางทีอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ เพราะตั้งแต่ย้ายเข้ามา น้อยยังไม่ได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลยใช่ไหมครับ
ทำไมเขาถึงรักเธอมากกว่าฉัน ทำไมเขาถึงรักเธอมากกว่าฉัน
เป็นเวลาหลายเดือนที่น้อยได้มาทำงานในโรงแรมแห่งหนึ่ง เธอเป็นผู้หญิงที่ขยันและอัธยาศัยดี ทำให้ได้รับความรักจากคนรอบข้าง จนกระทั่งวันหนึ่งที่ชะตาชีวิตของน้อยได้เปลี่ยนไป เพราะบอย ปลัดหนุ่มจากชนบทได้เข้ามาพักที่โรงแรมและตกหลุมรักน้อยตั้งแต่แรกพบ ทำให้เขาพัฒนาความสัมพันธ์กับน้อยจนถึงขั้นขอแต่งงานกันในที่สุด
ผมสัญญานะครับน้อย ว่าผมจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุด ให้โอกาสผมได้ดูแลคุณไปตลอดชีวิตด้วยนะครับ
ฉัน ฉัน ตกลงค่ะ
หลังจากที่แต่งงานกัน น้อยก็ได้ย้ายมาอยู่กับบอยที่บ้านของเขาในชนบทอันห่างไกล บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ที่ตั้งอยู่กลางทุ่งอันเงียบสงบ ล้อมรอบด้วยป่าและท้องนา แต่ถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมจะสวยงามและอุดมไปด้วยอากาศบริสุทธิ์ น้อยก็ยังคงต้องปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในชนบทซึ่งแปลกใหม่สำหรับเธอ
เป็นไงบ้างครับที่รัก ที่นี่พอจะอยู่ได้ไหม มีอะไรที่ไม่สะดวกหรือเปล่า
ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ และฉันก็ชอบความสงบของที่นี่มาก แต่เพราะเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ ฉันก็เลยยังไม่รู้จักใครเลย ชาวบ้านที่ตลาดก็เกรงๆที่จะเข้าหาฉันด้วยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของผมพอดี เดี๋ยวผมจะพาน้อยไปแนะนำกับชาวบ้านเองนะครับ น้อยจะได้มีเพื่อนด้วย
บอยทำหน้าที่ดูแลน้อยเป็นอย่างดี คอย take care เอาใจ และอำนวยความสะดวกให้กับเธอทุกอย่าง ทำให้น้อยรู้สึกสบายใจ แม้ว่าจะอยู่ต่างถิ่น เพราะบอยคอยทำให้น้อยรู้สึกเสมอว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียวเพียงลำพัง จนกระทั่งเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป ความรู้สึกสบายใจของน้อย ก็ค่อยๆเลือนหายไปหลังจากที่บอยได้ออกไปทำงาน และปล่อยให้น้อยอยู่ที่บ้านคนเดียว เธอรู้สึกแปลกๆเหมือนมีคนจ้องมองเธอ จากมุมที่มองไม่เห็นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งน้อยมักจะหูแว่วได้ยินเสียงคนเดินตามหลังอยู่เสมอ แต่เมื่อหันกลับไปมองก็ไม่พบใคร ด้วยความไม่สบายใจ น้อยได้เล่าเรื่องที่เธอประสบพบเจอให้กับบอยฟังหลังจากที่เขากลับมาจากการทำงานซึ่งบอยก็รับฟังน้อยอย่างเป็นห่วงเป็นใย
มันน่ากลัวมากเลยค่ะที่รัก ฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย มันไม่ใช่เรื่องที่ฉันคิดไปเองใช่ไหมคะ
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินจากคุณเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ เออ บางทีอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ เพราะตั้งแต่ย้ายเข้ามา น้อยยังไม่ได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลยใช่ไหมครับ
พอคุณพูดขึ้นมาฉันก็เพิ่งนึกขึ้นได้เลยค่ะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลางานมาช่วยซื้อของทำพิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ที่รักนะครับ ที่รักจะได้สบายใจ
แต่งานของที่รักมันสำคัญมากเลยนะคะ หยุดงานไปมันจะดีเหรอ
มันไม่สำคัญไปกว่าที่รักหรอกครับ ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะจัดการเอง
คำพูดของบอยและการเอาใจใส่ของเขาทำให้น้อยรู้สึกสบายใจขึ้นมาก ราวกับว่าความกลัวที่เคยเกาะกุมจิตใจนั้นค่อยๆเลือนหายไป ซึ่งแม้ว่าตอนแรกจะรู้สึกหวาดหวั่นแต่พอได้ความเอาใจใส่จากบอยน้อยก็รู้สึกอุ่นใจว่าเธอไม่ต้องเผชิญกับความกังวลเพียงลำพัง หลังจากวันนั้นบอยก็ได้ลางานในวันต่อมาเพื่อทำพิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้กับน้อย เพราะแบบนั้นความกังวลของเธอก็เริ่มคลายลง ความอบอุ่นจากการเอาใจใส่ของบอยทำให้น้อยกล้าพอที่จะอยู่บ้านเพียงลำพังอีกครั้งโดยคิดว่าเหตุการณ์ประหลาดคงไม่เกิดขึ้นอีก แต่ทว่าความคิดนั้นกลับกลายเป็นความเข้าใจผิด อย่างสิ้นเชิง
ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้เนี่ย และทำไมสภาพเละเทะขนาดนี้
น้อยอุทานออกมาด้วยความตกใจ เมื่อสายตาของเธอ เหลือบไปเห็นเสื้อผ้าตัวโปรด กองอยู่บนพื้นในสภาพขาดวิ่น ทั้งที่ในบ้านนี้ มีเพียงเธอกับบอยอาศัยอยู่ด้วยกันสองคน แต่ทว่าความสยองขวัญกลับยังไม่จบลงแค่นั้น เมื่อน้อยบังเอิญเหลือบไปเห็นเงาสะท้อนในกระจกที่อยู่มุมห้อง น้อยถึงกับชะงักและยืนนิ่งเพราะเงานั้นมันกำลังสะท้อนภาพของหญิงสาวที่มีใบหน้าเศร้าหมองแต่แววตากลับเต็มเปี่ยมด้วยความริษยาและน้อยใจ ภาพนั้นทำให้น้อยหวาดกลัวจนแทบหยุดหายใจเธอกรีดร้องเสียงดังลั่นเสียงแหลมสูงก้องสะท้อนไปทั่วห้องแต่แล้วความกลัวก็เข้าครอบงำจนร่างกายของน้อยรีบพาตัวเองหนีไปจากห้องนี้ให้เร็วที่สุด หลังจากเหตุการณ์นั้นบอยกลับมาเห็นน้อยนั่งตัวสั่นอยู่หน้าบ้านดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว น้อยเล่าทุกอย่างให้บอยฟัง ทำให้เขามีสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัด บอยให้สัญญากับน้อยว่าเขาจะนิมนต์พระมาทำบุญบ้านในเช้าวันพรุ่งนี้ ขอให้น้อยอดทนผ่านคืนนี้ไปก่อนซึ่งเขาจะคอยอยู่ข้างๆไม่ให้เธอต้องหวาดกลัวอีก แต่ทว่าในคืนนั้น น้อยตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกอึดอัดราวกับว่ามีอะไรบางอย่างมากดทับที่อก น้อยหายใจไม่ออกและเมื่อเธอลืมตาขึ้น เธอก็พบกับภาพอันน่าสะพรึงกลัว ผู้หญิงที่เธอเคยเห็นในเงากระจกครั้งก่อน ตอนนี้กลับยืนอยู่ปลายเตียง แววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความเศร้า และความริษยา
ทำไมเขาถึงรักเธอมากกว่าฉัน ทำไมเขาถึงรักเธอมากกว่าฉัน
ร่างกายของน้อยมันเหมือนกับว่าถูกความกลัวตรึงไว้จนขยับไม่ได้ จนกระทั่งฟ้าเริ่มสาง ร่างของผีสาว จึงค่อยๆเลือนหายไป น้อยถึงได้สะดุ้งขึ้นมานั่งหายใจหอบเหมือนเพิ่งหลุดจากฝันร้ายที่ยาวนาน บอยตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเห็นน้อยนั่งตัวสั่นอยู่ข้างเตียงเขารีบเข้าหาเธอแล้วดึงเธอเข้ามาเกาะแน่น
ไม่เป็นไรนะครับที่รัก ผมอยู่ตรงนี้แล้ว
ที่รักคะ ที่รักรู้จักผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ บอกฉันมาเถอะนะคะว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครกันแน่
บอยชะงักไปชั่วขณะเขาลังเล และแววตาก็เต็มไปด้วยความกังวลแต่เมื่อเห็นความกลัวที่สะท้อนในดวงตาของน้อย เขาก็รู้สึกว่าจะต้องพูดความจริงออกไป
ก็ได้ครับที่รัก ผมจะไม่ปิดบังคุณอีกต่อไปแล้ว
บอยถอนหายใจลึกก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องที่เขาเก็บซ่อนเอาไว้แม้ว่าความกลัวในใจของเขายังคงมี แต่เขาก็รู้ดีว่าถึงเวลาแล้วที่ความลับนี้จะต้องถูกเปิดเผย วิญญาณของหญิงสาวที่น้อยเห็นก็คือเมย์ อดีตคนรักของบอย เมย์เป็นคนเงียบๆและอ่อนโยน ไม่ค่อยพูดออกมา แม้เธอจะน้อยใจหรือรู้สึกเหงา เธอก็เลือกที่จะยิ้มรับเสมอ เมื่อตอนที่ทั้งคู่เพิ่งอยู่ด้วยกัน เมย์มักจะคอยดูแลบอยเสมอ ทำอาหารเย็นรอเขากลับบ้านจัดเตรียมเสื้อผ้าให้พร้อมในตอนเช้า ชีวิตที่เรียบง่ายของทั้งสองเต็มไปด้วยความรักและความเอาใจใส่ แต่ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อบอยสอบได้ตำแหน่งปลัดอำเภอ ชีวิตของเขาก็เต็มไปด้วยงานและความคาดหวังจากผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน เขามักต้องกลับบ้านดึกดื่นอยู่บ่อยๆทำให้เมย์ต้องนั่งรออยู่คนเดียว คืนหนึ่ง บอยกลับมาที่บ้านช้ากว่าปกติ เมย์นั่งรอเขาอยู่ที่ห้องนั่งเล่นเธอยิ้มให้เขาเหมือนเคย
คืนนี้ก็กลับช้าอีกแล้วนะคะ เหนื่อยไหมคะที่รัก
ผมขอโทษนะครับเมย์ วันนี้ผมงานยุ่งจริงๆ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับ ผมสัญญาว่าอีกไม่นาน ผมจะมีเวลากลับมาอยู่บ้านกับคุณมากขึ้นนะ
เมย์พยักหน้าและยิ้มให้บอยเหมือนทุกครั้ง ราวกับทุกอย่างยังปกติดี แต่ในใจของเธอ ความเหงา มันก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ แต่เธอก็ทำได้แค่ยิ้มและเก็บทุกอย่างไว้ในใจ เพราะไม่อยากให้บอยกังวล เมื่อเวลาผ่านไป เมย์เริ่มเจ็บไข้ได้ป่วย ร่างกายอ่อนแอลงเรื่อยๆ แต่เธอไม่ยอมบอกบอย เพราะกลัวว่าเขาจะกังวลและคิดว่าเธอเป็นภาระ อาการของเธอแย่ลงทุกวัน แต่บอยยังคงยุ่งกับงานและการสังสรรค์ ไม่ทันสังเกตว่าเมย์เปลี่ยนไปแค่ไหน เมย์นอนซมอยู่คนเดียวในห้องทั้งวัน มองดูนาฬิกาไปเรื่อยๆ รอคอยบอยกลับบ้าน แต่ทุกครั้งก็ต้องผิดหวัง จนในที่สุด เมย์ก็ได้จากไปอย่างโดดเดี่ยวในเย็นวันหนึ่ง บ้านที่เคยมีเสียงของเธอ มันก็เหลือแค่เพียงความว่างเปล่า บอยกลับมาถึงบ้าน และพบว่าเขาสูญเสียเธอไปแล้ว ความเงียบที่เคยเป็นแค่ฉากหลัง กลายเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสูญเสียอย่างชัดเจน
น้อย ผมต้องขอโทษคุณจริงๆนะ ผมรู้ว่าตอนนี้คุณกลัวและสับสน ผมเข้าใจดี แต่ผมอยากให้คุณรู้ ว่าผมเคยทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตมาแล้ว และผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก และผมก็สัญญากับตัวเองมาโดยตลอด ว่าถ้ามีใครเข้ามาในชีวิตผมอีก ผมจะไม่ทำพลาดอีกแล้ว
คุณเองก็ผ่านเรื่องหนักหนาสาหัสมาเหมือนกันสินะคะ ฉันคงนึกภาพไม่ออกว่ามันจะยากแค่ไหนสำหรับคุณ ถึงฉันจะยังกลัวอยู่ แต่ถ้าคุณตั้งใจทำตามที่สัญญาไว้ ฉันก็พร้อมจะอยู่ข้างคุณนะคะ
หลังจากที่น้อยได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากบอย แม้ว่าอาการหวาดกลัวจะยังไม่หายไป แต่ความจริงใจของบอยทำให้น้อยรู้สึกสงสารเขามาก ซึ่งไม่ใช่แค่บอยเท่านั้น แต่น้อยก็เริ่มเข้าใจความรู้สึกของเมย์ ว่าทำไมเธอถึงปรากฏตัวให้น้อยเห็นแบบนี้ และอดไม่ได้ที่จะเห็นใจ ที่เมย์ต้องจากไปอย่างโดดเดี่ยว และมีตนมาแทนที่ว่างตรงนั้น เมื่อได้ระบายความเศร้าและความทุกข์ในใจ บอยก็ใจเย็นลง เขาพาน้อยไปที่ห้องเก็บของ และค้นรูปเก่าๆของเมย์ที่เก็บเอาไว้ เขาหยิบรูปขึ้นมามอง แล้วน้ำตาก็เอ่อล้นออกมา
น้อยครับ ผู้หญิงที่คุณเห็น ใช่คนเดียวกับคนในภาพนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือเมย์ครับ เมย์ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ ผมอยากจะบอกว่าผมขอโทษ ผมรู้ว่ามันไม่น่าให้อภัย แต่ผมก็อยากให้คุณรู้ไว้ ว่าถึงแม้มันจะไม่ดีกับน้อย แต่ก็ไม่มีเลยสักวันหนึ่ง ที่ผมจะไม่คิดถึงคุณ
บอยพูดกับรูปของเมย์และกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว เขาร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าปนรู้สึกผิด น้อยที่เห็นแบบนั้นก็เข้าไปโอบกอดบอยไว้เพื่อปลอบประโลมจิตใจของเขา ที่มุมหนึ่งของห้อง วิญญาณของเมย์ยืนมองทั้งสองอยู่เงียบๆเธอรับรู้ถึงความรู้สึกผิดที่บอยแบกรับ และทุกคำพูดที่เขาเอ่ยออกมาช่วยคลี่คลายปมในใจของเธอ ถึงแม้ว่าเมย์อยากจะเข้าไปปลอบบอยอยากจะสัมผัสเขาและบอกว่าเธอให้อภัยแค่ไหน แต่ในสภาพที่เป็นเพียงวิญญาณเธอจึงทำได้แค่เพียงเฝ้ามองเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม การที่น้อยเข้ามาทำหน้าที่นั้นแทน กลับทำให้เมย์รู้สึกสบายใจและช่วยให้เธอปล่อยวางทุกความรู้สึกที่เคยกักขังไว้ในอดีต โดยตั้งแต่นั้นมาเหตุการณ์แปลกๆในบ้านก็เงียบหายไป ไม่ได้ปรากฏออกมาให้น้อยเห็นอีกเลย เวลาล่วงเลยผ่านไปหลายปี แสงแดดอ่อนๆของเช้าวันใหม่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เติมเต็มความอบอุ่นให้บ้านหลังนี้ กลิ่นดอกลั่นทมหอมอบอวลจากริมรั้ว น้อยและบอยใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเรียบง่ายและสงบสุขพร้อมกับลูกชายตัวน้อยที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและการให้อภัย เสียงหัวเราะของเขาทำให้บ้านดูสดใสกว่าที่เคย ในมุมหนึ่งที่ไม่มีใครเห็น เงาจางๆของเมย์ยืนมองดูพวกเขา รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าและแววตาของเธอก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยน รอยยิ้มของเมย์ไม่ใช่รอยยิ้มที่เศร้าอีกต่อไป แต่เป็นรอยยิ้มที่แสดงถึงการปล่อยวาง เธอรับรู้ว่าบอยได้พบความสุข และน้อยได้เติมเต็มสิ่งที่เธอไม่สามารถทำได้ในตอนนั้น ทุกคำสัญญาที่บอยเคยให้ไว้ช่วยคลี่คลายปมในใจของเมย์ความอาลัยที่เคยแบกรับได้ถูกปลดเปลื้องออกไป ร่างของเธอค่อยๆเลือนหายไปกับแสงแดดอ่อนๆ ทิ้งไว้เพียงความสงบ เธอได้ปล่อยวางทุกสิ่งและก้าวต่อไปอย่างแท้จริง ในที่สุด เมย์ก็จากไปด้วยความสบายใจ ปล่อยให้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะที่เธอเคยเฝ้าฝัน